สวัสดีครับ ผมอยู่ในงาน OTOP Select สองพันสิบสาม นะครับ จัดขึ้นที่กระทรวงพาณิชย์ชั้น สาม นะครับ มีการแถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ ท่านประธานก็คือท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์ ท่านวัชรีวิมุกตายนนะครับ แล้วก็บรรยากาศในวันนั้นก็สนุกสนานมากนะครับ มีดารารับเชิญมาด้วยนะครับ มีอเล็กจากคุณนายโฮนะฮะ แล้วก็มีวิทยากรดังๆ อย่างเช่นคุณโอวิงวิงจากรายการเจาะใจผู้ชายต้นทุนต่ำที่ทำโฆษณาราคาแพงๆ อย่างเช่นโฆษณาปตทก็ซิล่า โฆษณาน้ำมันตะกั่วนะฮะ มนุษย์ตะกั่วนะฮะ มาให้ความรู้เติมเต็มนะครับ พลังความคิดสร้างธุรกิจให้กับโอท็อปด้วย นอกจากนี้ยังมีด็อกเตอร์ทัศนะนะครับ ท่านอธิบดีจากมหาวิทยาลัยหอการค้าท่านก็มาใส่ความรู้ให้เต็มๆนี่คือส่วนหนึ่งนะครับ มีทั้งสัมมนาเติมเต็มติดอาวุธจุดประกาย ฉายศักยภาพ แล้วด้านนี้ก็มี Exhibition ของ OTOP ที่เป็น OTOP Select สุดยอดของ OTOP จากทั้งประเทศไทยเนี่ยนะครับ รวมตัวกันมาอยู่ที่นี่ ผมให้คุณดูภาพต่อไปนี้นะครับ แล้วคุณจะเห็นว่าคนสนใจเยอะมากอ่าทั้งหมดทุกท่านสวัสดีครับ รบกวนชูคูปองขึ้นมาหน่อยฮะใครมีคูปองแล้วชูมือหน่อยชูมือหน่อยนะ ครับหนึ่งสองสามขอมือนะครับโบกมือหน่อยโอ้โห เห็นไหมครับที่กำลังยืนอยู่นี้ มาเป็นลูกค้าครับอุดหนุน เรามีโซนสินค้าลดค่าครองชีพ ไข่ไก่สองแผงราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ น้ำมันสองขวดราคา ห้าสิบหก บาท น้ำตาลนะครับ ก็ราคาถูกนะฮะ มีทั้งน้ำมันน้ำตาลไข่ไก่ ด้านนี้ที่ผมกำลังจะพาไปเข้าไปนะครับในแต่ละโซนต่างๆแบบนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ฮะเราจัดงานแบบนี้นะฮะ จุดที่ผม อยู่ตรงหน้าผมนะครับ คือด้านนี้มีเวที มีเก้าองเก้าอี้มีบูธตรงนี้เรียกว่าเป็นโซนโอท็อปชวนชิมนะฮะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นสินค้าลดค่าครองชีพ มีไข่ไก่ มีน้ำตาลทราย มี น้ำมันนะฮะ แล้วเมื่อหลุดเข้าไปตรงนี้นะครับ มีโซนนิทรรศการ OTOP Story เล่าเรื่องราวของงาน OTOP Select ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะฮะ ตรงนี้จะมีโซนที่เขาเรียกว่าเป็น Business Matching นะครับ คือการเจรจาธุรกิจที่ต้องการพื้นที่ ต้องการความมีสมาธิในการเจรจา ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา เราได้รับเกียรติจาก Modern Trade เช่น King Power Big C Lotus The Mall มาร่วมแชร์ความรู้สำคัญสำคัญ เช่น การเข้าไปขายใน Modern Trade เหล่านี้ต้องทำอย่างไร สินค้าแพ็กเกจต้องเป็นยังไง นะครับ มีค่าธรรมเนียมมีส่วนที่จะต้องแบ่งกันกำไรเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ รวมถึงการสนับสนุนต่างๆของ Modern Trade ทิศทางการที่จะมาผลักดันช่วยเหลือให้ โอท็อป มีตลาดการขายนะครับ จุดนี้คือ Business Matching นะครับ ถัดด้านนี้มาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ จะเป็นสินค้า OTOP สี่กลุ่มนะฮะหนึ่งคือจะมีของใช้ของตกแต่งนะครับมีร้านค้าต่อไปนี้หัตถกรรมทองลงหินจากกรุงเทพ พัชรการประดับมุกกรุงเทพวันวิมลเบญจรงค์กรุงเทพกลุ่มกะลามะพร้าวบ้านขวนบ้านควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะฮะกลุ่มกะลามะพร้าวบ้านควนขนุนพัทลุง นิวแบงค์ปูมุกสมุทรปราการนะฮะเครื่องหนังธัญสุดาจังหวัดนนท์ ราโก้สากรรมกรุงเทพทรัพย์สมบูรณ์โอท็อปสุรินทร์กลุ่มผลิตกระเป๋าผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้าทองจังหวัดแพร่ร้านบ้านฝ้ายเชียงใหม่อันนี้จะเป็นของใช้ของตกแต่งในบ้านนะครับถัดมาด้านนี้เขาเรียกว่าสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารก็เรื่องของความสวยความงามนะครับ บ้านสวนสมุนไพรชัยศิครินทร์ เขาจะมีแบบมีจุดที่จะทดสอบน้ำนมสครับอะไรอย่างนี้นะครับนวดให้ลูกค้า ภูโคลนภูโคลนแม่ฮ่องสอนเป็นโคลนโอท็อปหนึ่งเดียวในประเทศนะครับหนึ่งเดียวในประเทศที่ทรัพยากรเกิดขึ้นที่แม่ฮ่องสอนนะฮะแล้วเขาก็นำมาใส่เป็นแพ็กเกจเป็นสบู่เป็นโคลนเป็นซองนะครับราคาต่อซองแค่สามร้อยกว่าบาทแต่ดีกว่าการที่นั่งรถสิบห้าชั่วโมงเพื่อไปแม่ฮ่องสอนและไปพอกโคลนที่นั่นนะฮะบ้านสมุนไพรราชพฤกษ์ นะฮะไทยโกดโอดัก บ้านวังอินผลิตภัณฑ์สมุนไพรจังหวัดตรังนะครับเมื่อกี้นราธิวาสตรังแม่ฮ่องสอนลำพูนนะฮะอ่ะมาด้านนี้ อาหารและเครื่องดื่มนะครับ นะครับมีบานาน่าโซไซตี้ดังมากนะครับกล้วยตากที่เขาเรียกว่ากล้วยตากไฮโซเป็นยังไงใส่ชาเขียวเคลือบลงไปนี่แอบบอกว่าถ้าคุณนึกถึงโตเกียวบานาน่าที่ญี่ปุ่นนะครับวันนี้ผมขอนำเสนอกล้วยตากบานาน่าโซไซตี้เขาสู้กันได้ กลุ่มไหมทองธัญพืชลพบุรีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหัวหินราชบุรีเจโมระยองจีดาภากรุงเทพอ่ะอีกโซนหนึ่ง โซนนี้นะครับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับวันนี้ ดานุกาญจนบุรีนะครับบุตรน้ำทองจิวเวลรี่จังหวัดจันทบุรีนะครับคุณพี่ครับผมรบกวนฝากถือหน่อยครับพี่ครับพี่ ครับเห็นเขายืนอยู่นะฮะร้านเฮียซ่าจังหวัดจันทร์ เค แอนด์ เอ็น เจมจันทบุรีไข่มุกอันดามันมายุรีเพิร์ลสตูลร้านไหมเงินสุโขทัยอันดามันเพิร์ลช็อปพังงาร้านทองนันทนาสุโขทัยร้านยุทธพรจังหวัดเชียงใหม่กลุ่มทอผ้าบ้านคุ้มอุตรดิตถ์ร้านบ้านทองสมสมัยสุโขทัย ร้านบายสีครีเอชั่นแพร่ฉัตรทองไหมไทยนครราชสีมาผ้าเงินผ้าทองกรุงเทพร้านฝ้ายแกมไหม หัดตรานะครับอุดรธานีอันนี้ก็เอาฝ้ายกับไหมมามาแซมรวมกันมาถักทอด้วยกันนะครับนะฮะฝ้ายนี่จะให้ความใส่สบายทิ้งตัวดีไหมก็ดูดีนะครับมีคุณค่า ลำพูนไทยเซล ลำพูนบาราโหมบาติกปัตตานี แพรกุไรบาติกลำพูนกลุ่มทอผ้าและตัดเย็บบ้านหาดเสี้ยวสุโขทัยดาหลาบาติกนครนราธิวาสนะฮะกลุ่มมหามิตรหัตถกรรมอุดรธานีกลุ่มศรีกุตียราห้องเสื้อกายกรุงเทพนะครับอัมภัยผ้าไหมยกดอกลำพูน กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านหนองปิงหนองบัวลำพู ร้านคุ้มบุญไหมไทยโคราชกลุ่มทอผ้านาหมื่นศรีจังหวัดตรังกลุ่มแม่บ้านสวายจังหวัดสุรินทร์บาติกเดินนาราปัตตานี รอคุณอยู่ด้านในกับโซนโอท็อปสี่อย่างเดี๋ยวเราชมกันเลยครับ